อาทิตา
ตอนนี้อะไร
อตีตาค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายอตีตาอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกุหลาบเล่นไฟค่ะก็น่าจะ
อืม
on air ประมาณเดือนตุลา
อืมในส่วนของอดิตานี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะ น่าจะประมาณ10ถึงไหมไม่แน่ใจเพราะว่า
เพราะว่ารื้อถ่ายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ารายละเอียดในภาคอดีตเนี่ยเยอะมากคือเป็นยุคบางระจันคือต้องใช้รายละเอียดเยอะจริงๆค่ะ
อืม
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 คือก่อนหน้านี้มีการถ่ายทำในบางส่วนแล้วมีการรื้อถ่ายทำกันใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนก็ต้อง
เกิดอะไรขึ้นยังไงครับ
อืม
มีการปรับปรุงบทให้มันดูสนุกให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะก็เลยต้องมีการปรับปรุงบทนิดหนึ่งค่ะ
จริงๆเราเสียดายเวลาหรืออะไรอย่างงี้ไหมอุตส่าห์ทำงานกันไปได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมา
อืม
ก็ถึงตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
เล่น
อืม
ก็ไม่ได้เยอะมากก็แค่ประมาณ4-5คิวเอง
อืม
ค่ะ
อืม
กระทบคิวงานอะไรอื่นๆต้อง
กระทบ
กระทบไหม
ก็ไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่าเรื่องการเรียนก็มีบ้างเพราะว่าหนูก็ต้องหยุดเรียนด้วยค่ะ
จริง
อืม
จริงๆแล้วปัญหานี่เกิดจากบทอย่างเดียวเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในกอง
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีก็คือบทมันต้องลงลึกถึงรายละเอียดของยุคอดีตจริงๆอะค่ะมันต้อง
อืม
อืม
แบบให้ออกมาแล้วมันไม่ผิดไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
บางกระแสบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นแค่บทอะไรเงี้ยอาจจะเป็นที่ตัวนักแสดงเล่นไม่ถึงอารมณ์อะไรเงี้ย
ตัว นักแสดง ไม่ถึง
อ๋ออันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ
เลยต้องรื้อเรารู้สึกกดดันกับตรงนี้ไหมครับ
แต่จริงๆแล้วตอนที่ถ่ายตอนที่อะไรเงี้ยผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับคนเก่าหรือว่าจะเป็นคนใหม่ก็มีการแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะแบบว่าแนะนำอย่างดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ปุ๊กลุกอย่างนี้พี่ออมอย่างนี้คือนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วไม่มีใครไอ้นี่แน่นอนค่ะ
อืม อืม อืมเล่นเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านเพิ่มเติมเยอะไหมครับนาว
อืม
เยอะเยอะค่ะด้วยคำที่มันเป็นยุคอดีตด้วยแล้วก็ด้วยคำพูดอะไรที่มันจะต้องพูดให้มันชัดแล้วก็
อืม อืม
คำที่มันเป็นประโยคแบบอดีตมากๆที่เราอ่านแล้วเรายังไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพี่ๆมาคอยแบบว่าคอยบอกคอยอะไรให้ตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืม
กับอีกเรื่องหนึ่งกุหลาบเล่นไฟ
อืม
หลับเป็นไฟค่ะ
เออเรื่องนี้ต้องพลิกบทบาทอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆมันก็พลิกทั้งสองเรื่องเลยนะแต่ว่ากุหลาบเล่นไฟเนี่ยนะว่าผู้ชมน่าจะชอบเพราะว่าทุกคนก็อยากจะเห็นเราในอีกมุมนึงที่มันไม่ได้แบบร้องไห้หรือว่าโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะว่าคนน่าจะชอบ
อ่า อืม อ่า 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 จะเป็นยังไงคะในเรื่องนี้
ตอนแรกเนี่ยคือจะเป็นเพื่อนรักกันสามคนหลงรักผู้ชายคนเดียวกันก็คือพี่วี
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนาวก็จะต้องแบบเข้าวงการไปกับเซฟ
อ่า
ไปแบบว่าไปแข่งแย่งชิงดีกันอีกทีนึงคือเหมือนแบบว่าก็ออกแนวแบบจะร้ายก็ไม่ร้ายจะแบบ
อืม อืม
จะดีก็คือเราก็รักเพื่อนแหละแต่ว่าในมุมนั้นในวินาทีนั้นในเหตุการณ์ตอนนั้นนะมันก็ต้องมี
อืม
moment ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมอ่ะมันก็ต้องมีร้ายบ้างอะไรบ้าง
เออ จริงๆยากเพราะคนก็จะไม่ค่อยชินนาวกับลุคนั้นเท่าไหร่เนาะเออ
ยากไหมอะคะยากนะ
อืม
มันก็มีแบบอารมณ์ที่ คือในตัวละครเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้เราเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกเก็บความลับเก็บอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราจะรู้สึกอึดอัดมากเวลาเราอยู่กับเพื่อน
อืม อืม
เราเหมือนเป็นตัวกลางที่คอยเคลียร์ระหว่างเพื่อนเราสองคนด้วย
อืม
เวอร์ชันแรกทำไว้ดังมากได้โอกาสดูหรือได้ทราบเออ
ไม่เคยดูเลยค่ะจริงๆหนูไม่เคยรู้เลยว่าอันนี้เคยทำมาก่อนพอหนูมารับเล่นแล้วก็มีแบบคุณแม่อะไรเงี้ยบอกว่าแบบเออเคยมีมาแล้ว
ทำมาแล้วเออเออ อืม เรากดดันไหมคะอืม
อืม
กดดันไหมเหรอคะ
กลัวจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์กับเวอร์ชันเก่าไหมอะไรเงี้ย
อืมเปรียบ
ไปเปรียบเทียบ
เปรียบ
ก็
เทียบ
เทียบ
ต้องมีบ้างค่ะมันต้องมีบ้างเพราะว่ามันเคยทำไว้แล้วแต่ว่ายังไงมันก็เป็นหน้าที่ของหนูที่หนูต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วนอกจากเรื่องงานจะฮอตแล้วความรักตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ความรักอะไรคะ
ฮอตไหมฮอตตามงานไหม
อ่า
เออ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
ความรักกับพี่นิว
<laughs> ก็
ดีขึ้นไหมครับ
เรื่อยๆค่ะเฉยๆค่ะไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นแฟนกันแค่เราสนิทกันจริงๆอืม
อืม อืมพัฒนามากขึ้นไหมครับถ้าเทียบจากเมื่อก่อนที่เคยเป็นข่าว
คือสนิทค่ะสนิทกันมากขึ้นสามารถเล่นเล่นอะไรกันได้แบบได้เยอะขึ้นค่ะ
อ่า
เวลาคนเห็นเราลงรูปด้วยกันแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมองว่าอุ้ยมันดูน่ารักน่าจะเป็นแฟนกันสักทีหนึ่งเรารู้สึกยัง
อืม
มันดูตลกมั้งคะเพราะว่า
ไงบ้าง <laughs>
มันไม่ใช่รูปที่แบบรูปสวยไงมันเป็นรูปแบบ
อืม
รูปที่เราเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอยืนยันออกมานี้ทุกคนจะมองว่าเป็นคนปากแข็งเรื่องความรักอีกแล้ว
อ่า
โอ้ยไม่ค่ะไม่ไม่คือด้วยหนูก็ยังเรียนอยู่ด้วยแล้วทีนี้คือคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่อยากให้แบบให้มีแฟนตอนนี้
อืม
ก็เอาแบบว่าแบบคุยกันไปก่อนดีกว่า
แสดงว่า คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ไฟเขียวใช่ไหมครับ
อืม
ก็เอาแบบว่าคุยกันไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าคุณแม่นี่คือไปไหนคือไปกับหนูตลอดอยู่แล้วคุณพ่อก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้ค่ะ
กลัวกลัวพี่นิว
คุณแม่ดูแล
เออน้อยใจไหมคะ
เขาน้อยใจไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่หรอกค่ะ <laughs> ไม่หรอก
แต่คือพี่นิวเข้าใจตั้งแต่แรกเลยไหมว่า
ใช่
เราจะเออ
ใช่คือตอนที่ถ่ายละครกับพี่นิวคือคุณแม่หนูก็ไปด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่ยังบอกไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ละคนก็ไม่ได้มีข่าวกับใครหรือคุยกับใครเลยใช่ไหม
อ่า
เออ
ก็ไม่มีค่ะไม่มี
ก็เหมือนเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันดูใจกันไปอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่อะค่ะมันก็เรื่อยๆค่ะหนูจริงๆหนูก็สนิทกับพี่ๆร่วมงานทุกๆคนที่เล่นด้วยกันนะคะไม่ใช่ว่าพี่นิวคนเดียว
อืม อืม
ค่ะ
แต่กับพี่นิวนี้ถือว่าเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดหรือเปล่าคะ
ค่ะก็เป็นพี่ที่สนิทที่สุดค่ะ
อืม
ป่วยพี่นิวดูแลอะไรยังไงไหมคะ
ก็พาหนูไปกินข้าวอันนั้นแหละค่ะจริงๆก็ไปกับคุณแม่ด้วยค่ะแต่แค่ไม่ได้ถ่ายรูปคุณแม่ด้วย
ทานข้าวด้วยกันบ่อยกับพอครอบครัวกับเราบ่อย
<laughs> ไม่บ่อยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยว่างค่ะ
อืม
จริงๆช่วงวันแม่ที่ผ่านมาได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ของแต่ละฝั่งแต่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืม
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่
พี่นิวมีซื้อของขวัญหรือพวงมาลัยฝากคุณแม่ไหว้คุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะเห็นเขาก็คุยไลน์กันนะคะว่าแบบสวัสดีวันแม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วพี่นิวสนิทกับคุณแม่
เฉยๆค่ะ
อ่า
ไม่มีอะไร
นาวพอสมควร
สวัสดีคุณแม่
คือแม่หนูสนิทกับทุกคนดีกว่า <laughs> สนิทกับทุกคนไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืมกับพี่นิวนี่ถือว่ารู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ถ่ายเสือสั่งฟ้าด้วยกันนะคะก็น่าจะประมาณปีหนึ่งน่าจะได้มั้งปีหนึ่ง
อ่า อืมปีหนึ่งแต่ยังไม่พร้อมใช้คำว่าแฟน
ไม่ไม่ใช่ค่ะยังค่ะยัง
ไม่ใช่
โอเค